สวัสดีครับ เพื่อนๆนักนิยมสะสมพระเครื่องทุกๆท่านครับ วันนี้ขุนนะพระบ้านครับ นำพระหลวงพ่อทวด เหนือว่านพิมพ์ใหญ่ ปีสองสี่เก้าเจ็ด มานำเสนอให้กับเพื่อนๆนักนิยมสะสมพระเครื่อง ได้รับชม และร่วมกันพิจารณาครับ พระหลวงพ่อทวดเนื้อว่านปีสองสี่เก้าเจ็ด ที่ขุนนะพระบ้าน นำมาให้ร่วมพิจารณาว่า พระหลวงพ่อทวดองค์นี้นะเป็นพระแท้หรือพระเก๊ เราจะพิจารณากันตรงไหนอย่างไรครับ เพราะว่าปัจจุบัน หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นั้น จะหาพระที่เป็นพระแท้ในยุคนี้ นั้นยากมากครับ เนื่องจาก นักสะสมพระรุ่นเก่าๆ หรือรุ่นแรกๆนะครับ ท่านก็ได้เก็บ เข้าลัง หรือนำไว้บูชากันหมดแล้ว ทำให้เป็นที่กล่าวขานกันในวงการพระเครื่อง ว่าพระหลวงพ่อทวดเนื้อว่านปีสองสี่เก้าเจ็ดนั้น ดูยาก และหาพระแท้นี่ยากมากครับ จึงเป็นพระที่นักนิยมสะสมพระเครื่องทั่วไปในปัจจุบัน มีความต้องการ เป็นอย่างยิ่ง ขุนนะพระบ้านเลยนำหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ ที่ได้เก็บสะสมมาไว้หลายสิบปี มานำเสนอ เพื่อพิจารณาถึงองค์ประกอบต่างๆพระ ที่จะใช้ในการพิจารณาพระแท้ พระเก๊ ซึ่งเรา มีแนวทางที่ พิจารณากันดังต่อไปนี้ องค์ประกอบแรกที่เราจะพิจารณากันเป็นอย่างแรกก็คือ มวลสารของ หลวงพ่อทวด มวลสารของหลวงพ่อทวดวัดช้างให้เนื้อว่าน ปีสองสี่เก้าเจ็ด ไม่ว่าจะเป็นพระที่มีเนื้อแก่ดิน หรือเนื้อที่แก่ว่าน หรือ มีเฉดสีใดก็ตามนะครับ จะต้องมีมวลสารที่เห็นได้ชัดทุกองค์ ประกอบไปด้วยสิ่งสำคัญดังนี้นะครับ มีเม็ดดำ เม็ดแดง สีอิฐเผา เม็ดขาว เป็นองค์ประกอบแรกครับที่เราจะต้องพิจารณาพระแท้ พระเก๊ของหลวงพ่อทวด เนื้อว่านปีสองสี่เก้าเจ็ดได้เป็นอย่างดีครับ องค์ประกอบที่สองที่เราใช้พิจารณาพระหลวงพ่อทวด เนื้อว่านปีสองสี่เก้าเจ็ด เป็นจุดสำคัญที่เราจะพบก็คือเม็ดแร่ที่โรยอยู่ด้านหลังขององค์พระ และจะเห็นมีประปายบริเวณด้านหน้าขององค์พระครับ เป็นแร่ที่ท่านคหบดีอนันต์คุณานุรักษ์ ท่านนำมาจากเหมืองแร่ของท่าน ซึ่งในขณะนั้นท่านประกอบธุรกิจด้านเหมืองแร่ ท่านเรียกแร่ชนิดนี้ว่าแร่กิมเซียว เป็นคำภาษาจีนแปลว่าทองน้อยหรือทองอ่อนนะครับ ท่านได้นำมาเป็นส่วนผสมเป็นมวลสารที่มีลักษณะเม็ดแร่สีดำ หากส่องล้อแสงอาทิตย์เม็ดแร่จะสะท้อนแสงเหมือนเป็นสีของเหล็กโครเมียมหรือนิกเกิล เป็นแร่ที่ต้องมีในหลวงพ่อทวดเนื้อว่านปีสองสี่เก้าเจ็ดทุกองค์นะครับ องค์ประกอบที่สามครับ การพิจารณากรรมวิธีในการสร้างพระหลวงพ่อทวดเนื้อว่านปีสองสี่เก้าเจ็ดว่ามีกรรมวิธีอย่างไรบ้าง อย่างเช่นเนื้อพระครับ เนื้อพระนั้นทำมาจากว่านสดร้อยแปดชนิดนำมาตำขณะที่ยังสดอยู่นะครับ ซึ่งในท้องถิ่นเรียกว่าว่านเป็นนำมาผสมกับดินกากยักษ์ที่กองละเอียด เมื่อนำมาผสมรวมกันแล้ว ในขณะที่ยังเปียกอยู่ ก็จะนำเนื้อขององค์พระไปกดลงในแม่พิมพ์ ให้ออกมาเป็นองค์พระ การกดแม่พิมพ์นั้นอาจต้องกดแรงพอสมควร เพื่อให้ขึ้นเป็นรูปขององค์พระชัดเจน เมื่อกดเนื้อพระแรงทำให้น้ำว่านที่อยู่ในเนื้อพระจะไหลไปที่ผิวภายนอก ทำให้องค์พระมีน้ำว่านมาเคลือบที่ผิว มีลักษณะคล้ายสีของเปลือกมังคุด นี่ก็เป็นลักษณะที่เราเห็นนะครับ เป็นคราบน้ำว่านที่ออกบริเวณผิวพระ จึงทำให้สังเกตได้ว่า พระหลวงพ่อทวดเนื้อว่านที่แท้นั้น จะต้องมีคราบเนื้อว่านให้เห็น ส่วนพระเก๊เขาก็ใช้ว่านที่เป็นว่านเก่านะครับ หรือว่านตามร้านขายยานำมาผสมกับดินกากยายักษ์ แล้วก็กดลงไปในพิมพ์ เพื่อขึ้นรูปเป็นองค์พระ จึงทำให้ไม่มีหรือมองไม่เห็นคราบน้ำว่าน และพระแท้เราพิจารณาความแห้ง ความเก่า ความเป็นธรรมชาติขององค์พระ ที่มีอายุการสร้างกว่า เจ็ดสิบ ปี เราสามารถพิจารณารอยปีแยก รอยงอก รอยยุบย่นต่างๆได้ คือพิจารณาให้ถ้วนทีจึงจะได้พระแท้และทันยุคของหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ปี สองสี่เก้าเจ็ด นะครับ ครับนี่ก็เป็นข้อมูลดีๆครับ ที่ท่านอาจารย์ผู้รู้ท่านได้บันทึกไว้ ขุนนาพระบ้านได้รวบรวม และมานำเสนอให้กับเพื่อนๆนักนิยมสะสมพระเครื่องทุกๆท่านได้รับชม และเป็นแนวทางในการศึกษาและสะสมกันต่อไปนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขุนนาพระบ้าน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข คิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆท่านครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ